แล้วเขาพูดอย่างเนี้ยอยู่ในคลิปแล้วก็ออกสื่อเขาบอกว่าเขา make love กับเมียทุกวันไม่มีวันหยุดแล้วเมื่อหลังจากนั้น <laughs> โอเคไปไปมาจะต้องให้เขาพูดอะไรล่ะครับเรื่องนี้อนุญาตให้เป็นเต็มที่
ก็ คือถ้าเป็นเรื่องบนเตียงนะ minimum สิบสี่ครั้งต่อสัปดาห์
โอ้โห
ว้า
โห ถึงขั้นโห
โอ้โห
นี่ลูกๆนั่งฟังอยู่นะ
ไม่เป็นไรเลยคุย
สิบสี่ครั้งต่อสัปดาห์อาทิตย์เดี๋ยวนะวันละสองครั้งอะพูดง่ายๆ basically
เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์
เดี๋ยวสิ
พี่วิทยวัฒน์ครับนี่ลูกๆนั่งอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม อันนี้ไง
ฟังหมดแล้วเนี่ยไม่ได้อยากจะรู้เลยโอ้ย
พอแล้ว ลูกๆไม่อยากรู้ขออภัยเออเนาะมันก็เป็นเป็นความความความรักจริงๆนะฮะก็
ครับ
ก็สวีทกันไหมอยู่ที่บ้านอะไรอันนี้คือนอก
โอ้
น่ารัก
เตียงละ น่ารักไหมน่ารักขนาดไหนมา
น่ารักแบบว่าอบอุ่นป๊าป๊าก็จะแบบคอย take care มาม่าก็จะคอย take care แบบว่าน่ารักอืม
หมายความว่าวันหนึ่งเราอาจจะมีความหวังใช่ไหมคะที่ว่าเออเราอยากได้สามีแบบนี้บ้างในอนาคต
ใช่ แบบนี้แบบที่ป๊าป๊าเป็น
จริงอ่ะ
แคที่ คุณวิทยวัฒน์ไม่มีทางเชื่อว่ามาม่าอุ้มป๊าป๊าไปนอนทุกวัน
เฮ้ย อุ้มไหวเหรอ
จริง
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 อุ้มไปนอนแปลว่าอะไร
ผมจะนอนที่โซฟาก่อน คือผมจะกินยานอนหลับครึ่งเม็ดทุกวันสบายสบาย
อ๋อ อ่ะ อ่ะ
แล้วก็จะหลับหลังจากนั้นภรรยาก็จะอุ้มไป
ก็จะแบกคุณพ่อไปที่เตียง
ใช่ค่ะ
ป้า
เออ
ทุกคืน
แกจะหลับคาโซฟาตลอดทุกคืนดูหนัง Netflix แล้วก็หลับไป
เออ
ทีนี้พอหลับไปปุ๊บคุณแม่แกก็จะแบกคุณพ่อไปที่เตียงละ
จริงเหรอ
ใช่ใส่เครื่องนี้ให้ด้วยเครื่องหายใจของคุณพ่อที่กันกลที่แบบไม่ให้ไม่ให้กลนะเนาะแล้วก็ใส่ให้ทำให้ทุกอย่าง
อ๋อ อ่า
take care แบบ sweet sweet กันมาก
ผมใส่ไม่เป็นนะเครื่องเครื่องภรรยาต้องเป็นคนใส่ให้ปรับให้ไม่ให้ลมรั่วไม่ให้อะไร
เออ
แล้วก็ใส่ให้
ใส่ไม่เป็น
ใส่ไม่เป็น
จริงๆเจ้าตัวจะต้องใส่เอง
ใส่ไม่เป็น
อ๋อเหรอ
ไปบนเครื่องบินไปนั่ง first class business class ก็ภรรยาเป็นคนใส่ให้ตลอด
พี่วิทยวัฒน์ครับอย่าให้เล่าเลยเรื่องบนเครื่องบินเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่คุ้มที่สุดแล้วที่คุณพ่อซื้อมาเพราะเมื่อก่อนกลดังมาก
ครับ
ได้ยินถึง economy อ่ะ
แล้วพี่วิทยวัฒน์นั่งอยู่ใน business นั่งอยู่ใน first class นะคนอื่นที่เขาซื้อตั๋วมานี่ผมนี่สงสารเขาแทนเลยป่ะไอ้กลดังลั่นทั้ง first class ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว
โอ้ยเสียงเสียงดังไปถึง economy
ใช่จริงเสียงดังมาก
ใช่ เสียงดังมาก
จริงเหรอ
อืม
ดังมากนะคุณพ่อกลดังมาก
อ๋อ
แต่ได้เครื่องนี้ปุ๊บหายเลย
หายเลย
อืมเฆวินทร์อยากที่จะมีภรรยาแบบหม่าม้าไหม
อืม ก็อยากมีครับอยากมีความรักที่อบอุ่นรักกันและกันเหมือนที่คุณพ่อมีกับคุณแม่
อ่า
อยากหาให้เจอแบบนั้น
อืม
ครับผม
อ่าอันนี้ก็ก็ก็ confirm อีกเรื่องหนึ่ง เราก็มีความรู้สึกคือเราเราดูแล้วหลายๆเรื่องเรามีความรู้สึกอันนี้ยอมรับจริงๆนะว่า
ครับ
เวอร์ไปเปล่า
โอ้
มันเออ make ไปเปล่าหรือว่านี่มันสร้างคอนเทนต์นี่ใช่ไหมคือต้องการยอดวิวเยอะๆ
อ่า
เอออันนี้เอามา confirm เลยนะฮะว่าว่าว่าเป็นยังไงสายแฟชั่นเหมือนกันบ้านนี้ใช่ไหม
ครับผม
อืมบ้านนี้โอ้แบบแต่งตัวแหมแบรนด์นงแบรนด์เนมคุณพ่อสอนเลยใช่ไหมว่าต้องแต่งตัวให้เป็นแบรนด์เนม
ใช่ค่ะ เอาจริงๆนะคือตอนแรกป๊าป๊าก็คือแต่งตัวไม่เป็น นะ
<laughs>